อัปเดตเรื่องราวข่าวสารประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากร ได้ออกมาโพสต์ข้อความดังนี้ครับ การค้นพบกลุ่มโบราณวัตถุจากดอนเพิ่งคำ เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวล่าสุดมีหลักฐานเพิ่มเติมมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระพุทธรูปสำริดปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ที่สร้างกระแสในหมู่ผู้สนใจจำนวนมาก ศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ชัยสายสิงห์อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งได้ค้นคว้าวิจัย เกี่ยวกับพระพุทธรูปศิลปะล้านนามาอย่างต่อเนื่อง ให้ความเห็นจากการพิจารณาหลักฐานดังกล่าวผ่านข้อมูลสื่อโซเชียลว่า เบื้องต้นในภาพรวมของกลุ่มพระพุทธรูปเป็นศิลปะล้านนาสกุลช่างเชียงแสนแบ่งเป็น2กลุ่มอย่างกว้างๆก็คือ 1. กลุ่มที่มีพระพักตร์กลม พระวรกายอวบอ้วน กำหนดอายุได้ในต้นพุทธศตวรรษที่ 21 2. กลุ่มที่พระพักตร์ออกเสี้ยมยาวพระวรกายเริ่มแข็งกระด้าง มีอายุอยู่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 21 ซึ่งกลุ่มหลังนี้อาจจะมีอิทธิพลต่อศิลปะล้านช้างต่อไปด้วย โดยพระพุทธรูปสกุลช่างเชียงแสนนี้พบแพร่หลายในเขตเชียงแสนเชียงของลงไปจนถึงชุมชนในกลุ่มแม่น้ำอิงสำหรับพระพุทธรูปซึ่งได้ค้นพบมาก่อนเมื่อเดือนมีนาคม 2567 นั้นพิจารณาจากรูปแบบ และบริบทร่วมแล้วเป็นหลักฐานชั้นต้น ซึ่งอาจจะเกิดการพังทลายของวัดด้วยการกัดเซาะของแม่น้ำโขงและถูกทับถมในชั้นทรายไว้ส่วนพระพุทธรูปสำริดองค์ใหญ่ซึ่งพบเมื่อเดือนพฤษภาคมพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานั้น พุทธศิลป์ดูเป็นพระพุทธรูปล้านนาในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 21 แต่ส่วนฐานมีรูปแบบที่ น่าสงสัยเพราะเป็นการประดับเสาอิงเรียงเป็นแถวไม่เคยพบในระเบียบของพระพุทธรูปล้านนาหรือล้านช้างมาก่อน อาจจะเป็นไปได้ว่าถูกเคลื่อนย้ายมาจากแห่งอื่นหรือไม่ และรัศมีซึ่งมักจะหล่อแยก ชิ้นส่วนกับองค์พระดูเป็นโลหะที่แตกต่างกันชัดเจน แหล่งที่พบนี้อาจจะเป็นวัดที่มีการใช้งานในพุทธศตวรรษที่ 21 เรื่อยมาจนถึงพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 23 เนื่องจากพบหลักฐานที่มีรูปแบบศิลปกรรมหลายสมัยเช่นเสาวิหารที่มีปูนปั้นประดับลวดลายมีเค้าของศิลปะพม่าหรือแม้แต่จารึก ที่พบว่าล่าสุดมีผู้ ปรวัตรอ่านได้ศักราชตรงกับช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ 24 แสดงว่า แม้เมืองเชียงแสนตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าหรือทิ้งร้างไปแล้ว ชุมชนทางฝั่งดินแดนประเทศลาวยังมีการอยู่อาศัยกันสืบมา โดยในแง่ความสัมพันธ์นั้นคงเกี่ยวข้องโดยตรงกับเมืองเชียงแสนและเมืองสุวรรณคมคำซึ่งเป็นเมืองโบราณในวัฒนธรรมล้านนาที่ปัจจุบันนั้นอยู่ริมแม่น้ำโขงฝั่งสปป.ลาวห่างลงไปราว10 กิโลเมตร ซึ่งศิลปกรรมส่วนใหญ่มีรูปแบบเป็นศิลปะล้านนา น่าสังเกตว่าการค้นพบพระพุทธรูปซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญมากนี้เป็นการดำเนินการขุดหา โดยไม่มีกระบวนการทางโบราณคดีมารองรับทำให้ขาดบริบทในการวิเคราะห์ตีความไปอย่างน่าเสียดาย ขอบคุณข้อมูลจากศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ชัยสายสิงห์ และขอบคุณภาพจาก Art and Culture of Laos และขัตติยบารมีขัตติยบารมี แฟนพันธุ์แท้มาเอง ลั่นอย่าดูแต่โลหะ พระพุทธรูปลาว เก๊หรือจริงต้องอ่านศิลปะสกุลช่างให้ออก อาจารย์รักศรีเกต แฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูปมาเอง ชี้ปมดราม่าพระพุทธรูปลาวหลังถูกพบในสภาพสมบูรณ์ทำเอาเถียงสนั่นของเก๊หรือของจริง ลั่นก่อนตีกัน อย่าดูแค่โลหะ ต้องอ่านศิลปะสกุลช่างให้ออก จากกรณีการขุดพบพระพุทธรูปในสภาพสมบูรณ์ในหาดทราย กลางแม่น้ำโขง ในสปป.ลาวตรงข้ามกับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายได้มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีอายุถึงหลักพันปี ในขณะที่อีกกระแสหนึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าอายุไม่ถึง100 ปี อีกทั้งสภาพของพระพุทธรูปที่ดูสมบูรณ์เป็นอย่างมาก จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเก่าหรือใหม่ จริงหรือไม่ กันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนะครับ อาจารย์รักศรีเกต แฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูปได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวดังกล่าว โดยระบุว่า คำนิยามของหลายคน ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจก็เกิดการย้อนแย้งตามมา ดังเช่นพระลาวทำไมหน้าไทยสวยจัง พระจมน้ำทำไมไม่มีสนิม สุดท้ายตีเก๊เฉยเลย ฟังนะทูลหัว แต่ก่อนน่ะมันไม่ใช่ประเทศไทย มันเป็นแคว้น เป็นเมืองปกครองตนเอง ยังไม่ได้แบ่งประเทศ อาณาจักรเชียงแสนอาจจะกินสองฝั่งไทยลาว และรุ่งเรืองมาก วัดวาอารามเยอะ สกุลช่างมากมาย ที่เจอน่ะ เชียงแสนเต็มๆ ไม่ใช่เชียงรุ้ง หรือพระลาว อย่างที่คุณคิดและเข้าใจ จึงสวยสดงดงามมาก สนิมน่ะ ถ้าจมดินจมโคลนเจอกลางท้องนาไร่สวน จะขึ้นสนิมเขียววงเล็บสนิมแตงโมแต่ถ้าที่ดินตรงนั้นทำไร่ทำนาบ่อยใส่ปุ๋ยมากอาจจะขึ้นสนิมเขียวผุกร่อนวงเล็บ สนิมเชื้อโรคถ้าเจอในวิหารในโบสถ์หรือที่ที่ไม่โดนแดดฝน ยังคงสภาพเดิมอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่ผิวที่ผ่านออกไซด์ดำ ส้มเหลืองเข้มตามวัตถุดิบที่สร้าง ถ้าพบเจอในน้ำ ถ้าไม่จมแบบสะเทินน้ำสะเทินบกวงเล็บคือเปียกๆแห้งๆอย่างดีก็แค่สนิมแดงสนิมเลือดอีกอย่างพื้นที่จมเป็นหินปนทรายน้ำไหลผ่านตลอดสนิมไม่เกาะติดเพราะเป็นโลหะชั้นดีวงเล็บทองคำและเงินเป็นตัวประกอบหลัก อาณาจักรเชียงแสนรุ่งเรืองมาก วงเล็บรวยมาก คุณย้อนไปดูเหรียญฟูนันอายุเป็นพันปียังคงสภาพเหมือนใหม่เช่นเดียวกันทำความรู้จักโลหะและสิ่งแวดล้อมที่พบเจอก่อน สุดท้ายอ่านศิลป์สกุลช่างให้ออกแค่นี้คำว่าเก๊แท้จะเกิดกับตัวคุณเองเงินกับทองคำเป็นธาตุบริสุทธิ์เกิดขึ้นจากธรรมชาติมีอายุเป็นล้านปี มันคงรักษาสภาพเดิมของมันอยู่เมื่อมาผสมผสานกับโลหะอื่นมันช่วยยึดความเสื่อมสลายของโลหะนั้นๆได้ดีอีกด้วย เข้าใจนะศึกษาสกุลช่างและสมัยให้ดีก่อน รู้แต่โลหะไม่ช่วยอะไรเรื่องเก๊แท้หรอกเพราะคุณน่ะไม่ใช่คนหล่อพระ อาจจะไม่เข้าใจโลหะบางตัวหนี วงเล็บโลหะบางตัวหลอมแล้วหาย ของแข็งหลอมละลายกลายเป็นไอเขาเรียกระเหิดเข้าใจไหม ถ้าของเหลวกลายเป็นไอเขาเรียกระเหย ผมไม่พูดไม่ได้เพราะผมน่ะเป็นแชมป์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระบูชาแห่งปี 2006